อยากเป็นตะเภาแก้วตะเภาทองจังเลยค่ะ
พอพอ
นี่ตะเภาแก้วอยู่ตรงนี
โอ้ยตายแล้วไปเราไปเถอะกันนะว่า
้
ความสุขที่เราได้เจอกับพี่ต้องวันนี้กับผู้สาวคนสวย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่กับเจ้าของฟาร์มสุดหล่อนะคะกับ
ครับผมมากครับ
เด็กควายสุดหล่อนะคะตัวนี้ชื่ออะไรเอ่ย
เอ่อเจ้าบิ๊กชาละวันครับเจ้าบิ๊กชาละวัน
บิ๊กชาละวันนะคะ
ใช่ครับ
ตัวนี้อ่าพ่อแม่เขามาจากทางไหนคะพันธุกรรมไหนเอ่ย่
เอ อพ่อของเขานะครับก็เป็นของเอ่อพ่อบิ๊กอุทัยนะครับ
บิ๊กอุทัย
ส่วนแม่นะครับแม่ก็คือเป็นของแม่นางนะครับก็คือเป็นฟาร์ม
แม่นาง
แม่นางของเสี่ยวิทย์ครับของอาวิทย์เขา
อ๋อพี่วิทย์ พี่วิทย์แม่นางนี้อยู่ไหนเนี่ย
อ่าก็จะเล่าประวัติตัวนี้นะครับก็
ค่ะ
เขาเป็นลูกของบิ๊กอุทัยนะครับบิ๊กอุทัยซึ่งอยู่กับมาชาฟาร์มแล้วก็
บิ๊กอุทัย
เกิดกับแม่นางนะครับแม่นางก็เป็นควายอุทัยเก่าที่อ่าผมได้จากวินัยเตาสุภาพนะฮะ
โอ้
ตอนนี้ก็อายุก็ประมาณสองปีกว่านะครับ
มาได้ดีมาก
ครับก็มาได้ดีเขามาดีตั้งแต่แต่เด็กแล้วก็จุดเด่นของตัวนี้ก็คืออ่า ก็จะมี ความกว้างของหน้าอกแล้วก็มีแข้งขาที่ใหญ่นะฮะแล้วก็มี แนวหลังที่กว้างนะครับ แล้วก็มีสายพันธุกรรมทั้งทางพ่อและทางแม่แล้วมีอัตลักษณ์ที่ชัดเจนนะฮะก็จึงเชื่อว่าควายตัวนี้
ครับพี่ต้องอยู่ใกล้พี่ลี
จะเป็นพ่อพันธุ์ที่ดีในอนาคตต่อไปนะครับก็ใครที่อยู่
อ๋อโอเคค่ะ
ใกล้พิจิตรนะครับก็เป็นของดีอีกตัวหนึ่งที่ ออกไปจากควายนาคาเฟ่นะฮะก็ไปทับผสมจริงได้ซึ่งอีกไม่นานนี้
ซึ่งแม่นางจากนี่คะเดี๋ยวเขาจะไปอยู่ควายงามฟาร์มฮักแล้วนะคะ
ไม่ทันแล้วแม่นางตอนนี้ย้ายไปอยู่ที่
ไปไหนแล้ว
พิจิตรพิจิตรแล้ว
พิจิตรแล้ว
ไปแล้วหรอ
ไปอยู่ใกล้ๆบ้านเขาแล้วนะครับ
ใช่แล้วไปแล้ว
เอาจริง
เนื่องจาก ผู้ซื้อที่อยู่จังหวัดพิจิตรเนี่ยเห็น
พอเห็นเจ้าบิ๊ก
เห็นเจ้าบิ๊กชาละวันออกมาเป็นแบบนี้
ไม่ทันแล้วหรอ
จึงมาขอแบ่งแม่ที่ควายนาคาเฟ่ไปอยู่
งั้นเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวควายงามฟาร์มฮักกับบิ๊กชาละวันก็จะไปอยู่ด้วยกันละ
อันนั้นก็คือเป็นการคุยกันหลังไมค์แล้วกันนะฮะก็จะคุยหลังไมค์หรือจะยังไงก็ไปว่ากัน
ที่ชัยภูมิแล้วกัน
สรุปคือตอนนี้พี่
ก็
เออ
สรุปคือตอนนี้พี่ต้องโสดไหม
ฮะมีแฟนแล้วครับมีแฟนแล้วครับมี
โสดไหม
ไม่เห็นไหมล่ะ
แฟนแล้วครับมีแฟนแล้วครับ
เขามีแฟนแล้วน้องบท
<laughs> แต่พี่เจสซี่เขาก็สวยอยู่แล้วสวยในสายตาผมอยู่แล้ว
ขอบคุณค่ะ
ครับ เพราะติดตามอยู่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับติดตามอยู่ทะเลทองอยู่
เออ
ใช่ครับทะเลทอง
อะไรพี่ต้องฝากเลยความสุขตอนนี้อยากจะส่งต่ออะไรให้กับพี่น้องที่กำลังดูตอนนี้เลย
เอ่อสำหรับพี่น้องที่กำลังดูตอนนี้นะครับก็ฝากเอ่อเจ้าบิ๊กชาละวันนะครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับสำหรับคนที่ชอบวงการควายครับผมมากครับเบอร์โทรนะครับโทรเบอร์โทรศูนย์แปดหนึ่ง
อะงานยังไม่เสร็จเลยเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขา เดี๋ยวเนี่ยคู่รักเขากว้าง
หกสองหก ห้าเก้าสามเก้า ประเสริฐศรีฟาร์มควายไทยนะครับแล้วก็ Facebook นะครับประเสริฐศรีฟาร์มควายไทยครับ
เดี๋ยวให้พี่ต้องเดินโชว์ตัวก่อน
ค่ะ
อ๋อได้ครับ
อันนี้เจ้าของเดี๋ยวก่อนนะ
พี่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 เดินเดินเดินกันนะ
เจ้าของบิ๊กชาละวันนะคะ
อ่า พี่เดินเลยครับ
นี่ค่ะมา
ให้พี่เดิน
เอ๊ะ เดินได้เลยครับ
พี่เดินได้เลยครับ
ไปได้เลยมาเอาไม่ไปหรอบัดนี้
ประตูประตู เออ
เตรียมตัวเข้าสนามค่ะ
ยกหัวควายเลยครับ
นะพี่โอเคเนาะ
วนกลับเลยพี่บท
มา
พี่เอนดี้วนกลับเลยครับมา
ยกหัวควายสูงหน่อย
โอเค
รูปรูปรูปหัวควายด้วยความเป็นดูหน่อยครับ
นี่เลยต้นแบบให้พี่น้องได้เห็นล่าสุดนี้ก็คุยกับพี่วิทย์ว่าวันนี้มาอยู่สนามที่ปากช่องพี่วิทย์ก็ถือว่าได้ส่งต่อความสุขตรงนี้ให้กับพี่น้องว่าเฮ้ยสนามแบบนี้ดีนะมันอวยให้กับคนที่อยากแบบว่ามาตรฐานจริงรูปแบบจริงคอนเซปต์จริงเดี๋ยวตรงนี้ฝากให้เกษตรกรฟังเลยพี่วิทย์ครับ
ผมเชื่อว่านะฮะในอนาคตเนี่ยงานประกวดนะครับทุกสนามเนี่ยก็จะใช้แบบสนามประกวดของอ่าปากช่องชิงถ้วยพระราชทานรอสิบเป็นต้นแบบนะครับ ผม ปีแรกไม่ได้เข้าร่วมประกวดนะครับปีที่ปีนี้ผมคิดว่าถ้าผมไม่ได้มาประกวดเนี่ย ผมว่าผมพลาดนะฮะผมเห็นถึงข้อดีๆของการประกวดของงานนี้หนึ่งเต็นท์ ฟรี หญ้าฟางที่คอย support ให้กับควายที่เข้ามาฟรีนะครับแล้วก็ หลักการเข้าประกวดการตรวจเลือดนะฮะ การ ผ่านการ ผ่านการที่ว่าฉีดวัคซีนไม่ว่าจะแท้งติดต่อหรือวัคซีนต่างๆมาแสดงให้พร้อมนะครับผมว่านี่เป็นนิมิตหมายแห่งวงการควายไทยนะฮะที่ สร้างมาตรฐาน ซึ่งจะทำให้ทุกสนาม เริ่มใช้การประกวดหรือมาตรฐานของ งานของปากช่องรอสิบเนี่ยฮะถ้วยชิงถ้วยรอสิบเนี่ยเป็นมาตรฐานต่อไปนะฮะแล้วผมซึ่งเป็นผู้ทำควายประกวดผมก็เห็นดีด้วยต่อการที่ว่าเราไม่ต้องมานั่งป้อนยาควายไม่ต้องมานั่งกอกควายเรามาเลี้ยงควายเราเอาควายมาประกวดวันนี้ลูกน้องนั่งสบาย นะฮะไม่มีการมาป้อนหญ้ายัดหญ้ากรรมการอนาคตก็จะใช้บรรทัดฐานนี้เดียวกันเช่นเห็นควายลักษณะแบบนี้ทรงแบบนี้ไม่เขาก็จะตัดสินไปตามนี้
ครับ
นะฮะไม่ใช่ว่าพอข้ามอีกหนึ่งสนามเราก็จะไปตัดสินตามที่มันถูกยัดถูกป้อนมานะครับซึ่งมันทำให้ งานเนี้ย มันจะเป็นบรรทัดฐานและวางรากฐานให้เกี่ยวกับการประกวดควายต่อไป
นี่ก็จะเป็นความรู้สึกที่พี่วิทย์ได้ประสบพบเจอในช่วงเวลาที่เข้าสนามของงานปากช่องครั้งที่สองปีที่ผ่านมาได้มาแต่ไม่ได้เอาควายเข้าสนาม
ครับ ได้มาดูแต่ไม่ได้มาประกวดนะฮะแต่ถ้าปีนี้พลาดอีกผมรู้สึกว่า
ครับปีนี้ก็
สนามนี้ถ้าผมเป็นนักแข่ง ที่จะต้องตามเก็บ คะแนนผมว่าถือว่ามันพลาด
นี
นะค่รับเพราะฉะนั้นนี่คือ สนามที่จะเป็นต้นแบบ ให้กับสนามต่อๆไปเช่นเดี๋ยวสนามงานประกวดที่มของานชาติก็จะเป็นแนวทางเดียวกัน
ครับ
ครับ
วันนี้พี่วิทย์พูดได้ดีมาก
ดีมากเลยครับ
พี่กิตจีเติมอะไรให้กับพี่วิทย์ด้วย
อ่า
เติมอะไร
ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วครับเพราะพี่เขาพูดหมดแล้ว
อ่าก็ เราก็ฝากพันธุกรรมของอ่า
แม่นาง
เด็กใหม่นะฮะเด็กรุ่นใหม่นะครับซึ่งมีอาอาชีพหลักอยู่แล้วแล้วก็มีอาชีพเสริมนะฮะแล้วก็ได้ มองถึงพันธุกรรมที่จะนำเข้าไปปรับใช้เกษตรกร เหมือน น้องเนี่ยติดกระดุมเม็ดแรกติดถูกไม่บิดไม่เบี้ยวนะฮะก็เป็นผลดีต่อเกษตรกรที่อยู่ข้างเคียงของฟาร์มน้องว่าจะได้ใช้พันธุกรรมที่ดีต่อไปแล้วก็อยู่ในราคาที่รับได้
รับได้
ครับ
present เลยพี่วิทย์ชอบอะไรของน้องเขาเนี่ย
อ่า ก็คือควายตัวนี้นะฮะมีข้อดีคือทางพันธุกรรมนะฮะ
ครับ
อันดับแรกคือเราต้องยึดถึงพันธุกรรมนะพันธุกรรมมีสิ่งที่สำคัญ
พี่เกซี่เดี๋ยวขอเอียงมานิดนึง
นะครับ พันธุกรรมตัวนี้นะฮะก็คือ พ่อเขาคือบิ๊กอุทัยนะฮะ
ครับ
บิ๊กอุทัยแล้วก็แม่เขาก็คือแม่ควายเหล่าเก่าของอุทัยธานีก็คือแม่นางนะฮะก็ จะมีความเป็นเจ้าเนื้อมีความแข้งขากระดูกนะฮะแล้วก็มีอัตลักษณ์ของควายไทยชัดเจนควายที่จะเข้ามาสนามประกวดรอสิบนะฮะ จะต้องผ่านการตรวจเลือดโครโมโซมมีความเป็นไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปด นะฮะแล้วก็มีจุดตาแต้มแก้มจ้ำตามอัตลักษณ์ควายตัวนี้ก็ผ่านเข้ามาถึงการประกวดได้จึงบ่งบอกถึงพันธุกรรมที่มีอยู่ในตัวเขาซึ่งก็เป็นความโชคดีของเกษตรกรที่อยู่ในละแวกจังหวัดพิจิตรและใกล้เคียงก็ไปใช้พันธุกรรมของเจ้าบิ๊กชาละวันได้นะฮะราคาผสมก็ไม่แพงเดี๋ยวหลังไมค์สอบถามว่าเจ้าของนะฮะ
ส่วนเบอร์โทรติดต่อนะครับก็สามารถที่โทรได้นะครับก็คือ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง หก ห้า เก้า สาม เก้า ครับประเสริฐศรีฟาร์มควายไทยครับพิจิตรครับ อ่าอยู่ที่ตำบลดงสเหลืองอำเภอโพธิ์ทับช้างจังหวัดพิจิตรครับ
รักพี่เกซี่ไหม
ก็รู้จากจากตั้งแต่แรกครับที่ที่ที่ส่ง
อ่ะขอกอด
อ่า
ที่ส่งมอบควายกัน
อาชีพหลักทำอะไรคะ
อาชีพหลักเป็นข้าราชการครูครับเป็นข้าราชการครูแล้วก็
เป็นนะ ได้ข่าวว่าเป็นโค้ชฟุตบอลอะไรนะ
ผมเป็นผู้ตัดสินไทยลีกด้วยตัดสินท็อปลีกก็มีทั้งหมดสามอาชีพด้วยกันอาชีพหลักก็คืออาชีพข้าราชการครู
ครับ
อืม
แล้วก็อาชีพที่สองก็คือเป็นผู้ตัดสินไทยลีกผมก็เป็นผู้ตัดสินนานาชาติเหมือนกันครับเป็นผู้ตัดสินนานาชาติแล้วก็อาชีพที่สามก็คือ เลี้ยงควาย
โอ้นี่คือ
โอเคครับ
ผมซ้ำเลยนะ
อ่าฮะ
ครับ
เออเฮ้ยเอฟซีตัวเอง
นี่คือเด็กรุ่นใหม่ครับที่มีหลากหลายอาชีพแล้วก็มีหัวใจรักควาย
คุณภาพทั้งนั้น ขอกอดขอให้พี่ที่กอดก่อน
อ่ะ
ได้ได้ครับได้ครับ
พี่ที่กอดก่อน
อยากโดนเตะอ่ะอยากโดน อยากโดนโค้ชเตะ
เพราะอย่างนี้เนี่ยต้องขอตัวแล้วครับ พี่วิทย์เนาะ
ครับ ครับ
บ๊ายบาย
ครับบ๊ายบายครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ